เขาจะเป็นซี่โครงหมูนะครับทุกคนนะฮะเนี่ย ก็น่าจะขายแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ สังเกตดูนะครับทุกคนตัวนี้คือผมชอบมากนะเป็นคอไก่นะครับ
ไป
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับจะพาทุกคนนะครับมาดูนะฮะเป็นเมนูปิ้งย่างนะครับเขามี หลายอย่างเลยนะครับทุกคนมีไก่มีเป็ดนะฮะโอ้โหขายดีมากๆนะครับ บองโซสได้ เอ้ยสุดยอด โอ้โหทุกคนดูนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเห็นเป็นโครงตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้จะเป็นไก่อันนี้เป็นเป็ดนะครับ
คลิปนี้เราอยู่ ตลาดกันดารนะครับนี่หรือว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกวัดปทุมหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่ครับผม
ครับก็มาเจอร้านนี้เลยร้าน
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตลาดโต้รุ่งนะฮะตรงพิกัดตรงนี้ก็
ก็ได้ การร้าน
จะเป็นบริเวณใกล้ๆกับตลาดกันดารนะครับผมจะขายอยู่ข้างๆกับวัดนะครับอย่างชื่อร้านเขานะครับ
มีเป็ดมีไก่
นี่ครับเมนูปิ้งย่างขายดีนะครับที่นี่นะฮะ เป็นอาหารที่คนกัมพูชาเขานิยมกินเลยนะครับทุกคนตอน เช้าตอนกลางวันตอนเย็นเลยนะครับขายดีทุกช่วงเวลานะครับ นี่ครับ ผมเมื่อกี้ไปสอบถามมาแล้วนะครับทุกคนตัวนี้เขาจะเป็นซี่โครงหมูนะครับทุกคนนะฮะเนี่ย ก็น่าจะขายแบบเป็น ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะถ้าลูกค้าสั่งเขาก็จะเอาไปย่างไฟให้แล้วก็ไปสับขายได้เลยนะครับ นี่ครับลูกค้ามาก็มาหยิบได้เลยนะฮะอยากกินชิ้นไหนครับ อ๋อเอาลงตะแกรงเองได้เลยนะครับ
เป็นร้าน เป็นเป็ดย่าง
นี่ครับ ถ้าเป็นเมนูปิ้งย่างแบบนี้ส่วนมากเลยที่เราเห็นจะไม่ค่อยมีติดราคาบอกพี่นะ ลูกค้าประจำหรือว่าทางร้านเขาน่าจะรู้จักเนาะ
ราคาจะประมาณมาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐาน
ใช่
คนพื้นที่เขากินเขาจะรู้
ใช่
นะ
เป็ดย่างที่กัมพูชาน่าจะตกประมาณ180 ถึง 200
เป็ดย่างนะ
ใช่
180 ถึง 200 บาทนะครับ
ใช่ ไก่ก็จะราคาไล่ๆกัน
ไล่เรียกกันเนาะ
ใช่
นี่ครับโอ้โห
ฝรั่งยังมากินอ่ะร้านดังมาก
โอ้โหนะฮะ นี่ครับ
โอ้โหให้ดูการสับ
មួយចង់គាត់ពី10គ្នានេះ
professional
นี่ครับ อร่อยมากนะฝรั่งยังมากินนะครับ
Yes. Yeah, you 1 and 2 1. Yes, thank you sir.
อ๋อเขาไม่เอาปีก
យកមកដែរបងព្រោះវាថ្ងៃគ្រឿងអត់បានធ្វើបងអើយថ្ងៃនោះអវ៉ាន់វាច្រើនហ៎ព្រោះអាពវៀនហ្នឹងតែថ្ងៃណាអវ៉ាន់ច្រើនខ្ញុំធ្វើអត់ទាន់ទេបងអើយថ្ងៃហ្នឹង ដាក់រៀងច្រើន
นี่ มีไส้ย่างด้วยนะครับทุกคนอันนี้เป็นไส้หมูนะ โอ้บอง ย่างไม่ได้หยุดนะครับผมขายดีสุดๆนะครับผม
ប្រាប់
น่าจะเป็นร้านดังที่นี่เลยนะครับทุกคน
ឲ្យទៅស្ងាត់
พิกัดก็เป็น
ឲ្យទៅស្ងាត់ ថ្ងៃក្រោយពេល គេអត់ឲ្យ
ตลาด
ตัวนี้มีรถ
กันดารนะครับโอ้นี่นะฮะนักท่องเที่ยวนะครับฝรั่ง ยังมาถ่ายรูปนะครับโอ้โหให้ความสนใจมากนะครับร้านนี้
គេ ឲ្យប្រាប់ទៅគ្រាអើយគេឲ្យលុយហើយគ្រាអើយគេឲ្យលុយនៅគេចង់ឲ្យជួចេះ
ประเทศกัมพูชานะครับเขาซื้อไก่
រៀនចឹងទៅ
นี่เขาจะ
ស្រួល
ทาเป็นน้ำซอสนะครับ
គ្នា ចឹង
เมนูปิ้งย่างนะครับที่ประเทศกัมพูชานี่คือ มีเยอะมากนะครับ แล้วก็จะขายดีทุกร้านนะครับทุกคน
มันจะเป็นยังไง
เขาจะไปกินกับเป็นผักนะครับ ที่นี่จะไม่ค่อยมีข้าวเหนียวนะเขาจะเป็นข้าวสวยนะครับกินกับข้าวสวยนะฮะ
เขาให้เป็นกระบุงอ่ะ เนี่ยเขาให้เป็นกระสอบอ่ะ นะ อันนี้ถ้าใคร รู้ว่าเป็นผัก เขาเรียกว่าอะไรนะก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับคอมเมนต์บอกด้วย นะ นี่ครับ
ตัวเป็นน้ำหมักน้ำซอสตัวนี้คือผมเคยถามเขา
5000
เขาจะ ทาให้ดูเงาให้ดูน่ากินมากขึ้นนะครับ
នេះបបទៅគាត់ញ៉ាំ
ตัวนี้ 50 บาท นะครับ ชิ้นนี้นะครับ50 บาท
គាត់ ញ៉ាំនៅនឹង shop ដាក់បន្លែតាម
โอ เคโอ้บองยอด สับไวมาก เดี๋ยวผมให้ดูเขามีเป็นผักให้ด้วยนะครับนี่ มีแตง แล้วก็เป็น ผักกินกับลาบเขาเรียกว่าผักไผ่หอมด่วนนะครับ ถ้าคนอีสานเขาเรียกว่าผักอะไรก็ บอกมาได้นะผมก็จำไม่ได้นะครับผักแพรวผักแพรว ครับผมคนอีสานเขาเรียกว่าผักแพรว
ป้าเขาจะหมัก
ภาษาไทยไม่แน่ใจว่าผักอะไรนะแต่ว่าคนเหนือเขาจะเรียกว่าผักไผ่หอมด่วนนะครับ
จะเป็น
นี่
หมูเขาจะหมักใส่งา
โอ้โห นี่แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ
1000រៀល
ครับ
หมูมีพริก
นี่
หมูนี่เหมือนหมักพริกด้วยนะ
ហើយចៃ
บองมวยมัน
มีเม็ด
1000
นะ
มวยปอนก็20 บาทนะครับไม้ละ20 บาท ไม่แน่ใจว่าไม้ละ20 บาทหรือว่า สองอันนี้ไม้ละ10 บาทน่าจะไม้ละ10 บาทนะสองอันนี้20 บาทนะครับ
គាត់អំ7000ទេបង
ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆนะครับนี่เขาจะหมักเป็นแบบใส่พริกด้วยนะครับ
នេះបង និយាយដាក់ ខាងណា អានេះ4អូខេមើលសេរីក្រោយជួយតិច
อันนี้ตัวซี่โครงหมู ถ้าเราสังเกตดีๆจะมี
ណា អត់ទេ
เม็ดพริกติดอยู่นะครับ แสดงว่า
បាយបងពី
ที่นี่ต้องมีรสเผ็ดเผ็ดนำนะครับ
ผมเคยสอบถามคนที่เขามาซื้อนะครับเขาบอกว่านะทุกร้านนะที่ขายแบบนี้นะ ขายหมดทุกวันนะครับ
បងញ៉ាំអីបងជើ
เดี๋ยวต้องถามผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งรอบ <laughs> เขาเปิดดึกไหมพี่ที่นี่
ดึก
อันนี้เขาขายจนหมดเลยพี่นะ
ใช่ขายจนหมด
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยไหมฮะประมาณนี้เลยเนาะ
ใช่ ครับ
โอ้โหนี่
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ
ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะครับคือถ้าเรามาเที่ยว
เพราะว่า เขาจะเปิดอยู่ประมาณบ่ายสามบ่ายสามถึงประมาณเที่ยงคืน
ครับคือถ้าเรามาเที่ยวกรุงพนมเปญนี่คือไปเที่ยวดึกๆมาก็มีของกินแน่นอน
មាន់នេះពី
ใช่
นะฮะ
មើលមាន18000 បង
ดึกๆมีของกินแน่นอนแล้วที่สำคัญที่นี่
ครับ
បង
ถ้าสังเกตดีๆที่ตัวไก่หรือตัวเป็ดหรือหมูเขาจะหมักพริกด้วย
ដៃ មានបង ដៃ ពីរបង
หมักพริกนะครับ
ใช่
បានបងតន
ตัวที่เอาลงนี่ผมไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าเป็นน้ำหมักน้ำซอสไหมตัวนี้
เป็นน้ำหมักเอามาทาอีกทีหนึ่งก่อนย่างให้มันชุ่มฉ่ำ
เป็นน้ำหมักเนาะ ชุ่มฉ่ำเนาะให้ดูสีสันหน้าตาน่ากินมากขึ้น
ใช่เพราะว่าเขาต้องเอาไอ้ตัวน้ำหมักตรงนั้นน่ะมาทาทุกอย่างเลยที่เขาปิ้งเพื่อเพิ่มความ ชุ่มฉ่ำ
นี่ครับก็ เป็น เกร็ดความรู้นะครับว่าทำไมมันถึงเงางามแล้วก็น่ากินนะครับ ลูกค้ามาถึงก็มาหยิบใส่ตะกร้าแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่
ចង់កាត់ទូទូ
โอ้ผมลืมสังเกตดูนะครับทุกคนตัวนี้คือผมชอบมากนะเป็นคอไก่นะครับ
You want and two, sir?
นี่
คืออย่างนี้
Yes, thank you.
เป็ดไก่ที่นี่นะครับเขาจะไม่ปิ้งสุก100%เขาจะมาปิ้ง
បងគាត់ ឲ្យក5
คนเอา
นี่ครับ คอไก่นะครับทุกคนดูน่ากินมากนะครับ
But I check in two, sir. Excuse me. And two? Yes. Yes, sir.
ฝรั่งมาเอาเพิ่ม
ចាំចាប់5
โดนฟรีได้บอก
ហ្នឹងហើយ បងញ៉ាំអី បានចាបាន
คนที่เขาย่างนะครับ ที่ผมสังเกตนี่เขาจำได้หมดเลยนะใครสั่งอะไรบ้างเขาจำได้หมดนะเวลาเขาไปย่างเขาก็จะ ให้เป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับ นี่นะครับโอ้ย มาดูตัวนี้นะ
នេះជាមួយបាយ3 បាយ3
นี่ครับน่ากินมากตัวนี้ก็ จะเป็นไส้หมูนะครับ
ระบบแล้วแบบเร็วมากอะ
อันนี้คือเขาจะทำงานกัน3คนนะด้านหน้าก็คอยบริการกับลูกค้า พี่คนนี้เขาก็จะคอยย่างคอยเช็คนะครับไฟหน้าเตาคนนี้เขาจะคอย เป็น
បាយ3យក
ขั้นตอนสุดท้ายนะเป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> คอยเช็คออเดอร์ให้กับลูกค้าเมนูให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ บริเวณใกล้ๆกับตลาด กันดารนะครับเดินไปประมาณ20 เมตรนะครับผมร้านนี้จะขายอยู่ข้างๆกับวัดนะครับ นี่นะครับผมก็เป็น อาหารท้องถิ่นอาหารที่ขายดีที่กัมพูชานะครับผมเราก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับใครที่มาเที่ยวกัมพูชาก็จะมาเจออาหารประเภทนี้นะครับผมรับรองนะครับลองมาชิมมากินดูนะ อร่อยแน่นอนนะครับ
อยากบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเราทานได้ทุกคนก็ทานได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ซื้อ
ครับผม <laughs>
<laughs> อันนี้คือร้านนุช
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไป เดินหาร้านเด็ดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอีก
ใช่ค่ะ
หลายๆร้านนะมองไปนี่คือเยอะมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
បងតែចង់ជំនួសពូទៅ។